ในเชิงของพื้นฐานกลยุทธ์
มีเวลากันนิดนึงใช่ไหมอ่ะผมต้องใช้เป็น
พี่มงคลมองตลาดเป็นไงอ่ะ
ขึ้นฮะ
ฮะ ขึ้นนะ
มองตลาดขึ้น
มองขึ้น
เพราะอะไรเพราะอะไร
เออ ลางสังหรณ์
ขอเหตุผลด้วยสิคะ
อ่ะจริงๆจริงๆเพราะว่า
ที่หยุดไปเขาคิดมุกอยู่
ผมว่าเวลาตลาดเวลา
เออ
ครับ
เวเวลาตลาดเนี่ยเวลาตลาดเนี่ย ตกใจกลัวอะไรมากๆจนกระทั่งมันมีการขายลงลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเมื่อเมื่อข่าวลบนั้นเนี่ยมันจางลงเนี่ย มันจะทำให้คนเริ่มกลับมาซื้อแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราเอาตลาดหุ้นดัชนีตลาดหุ้นลบลบหุ้นเดลต้าออกไปเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าเองนะ แสดงว่าหุ้นส่วนใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ระดับล่างพร้อมซื้อมากกว่าแต่คนอาจจะยังกลัวๆแต่ผมเชื่อว่า
อืม ค่ะ
เอ่อมัน ราคาหุ้นหลายๆตัวลงมาอยู่ระดับล่างๆแล้วอะ
อืม
ผลประกอบการที่ไม่ค่อยดีไตรมาสที่สี่เนี่ยผมว่าไตรมาสที่หนึ่งอะมัน มันดูมันดูดีขึ้นนิดนึงนะ มันผมมองว่าหุ้นน่ะน่าจะขึ้นเมษาผมผมเรียนว่าเมษาเนี่ยผมออกรายการ สองสาม ครั้งแล้วเนี่ยผมว่าเมษาเนี่ยหุ้นจะดีกว่ามีนาครับ เพราะมีนาเป็นศูนย์รวมของความเลวร้ายของข่าวในเชิงลบครับ
อืม
นะครับซึ่งเมษาเนี่ยมันมันควรจะลดลงแล้วฝรั่งเองเนี่ยผมว่าเขาก็จ่อที่จะซื้ออยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืม
นี่คือสิ่งสิ่งครับ
กลับ เดี๋ยวนะคือมองภาพว่าเมษา
หุ้นจะดี
หุ้น
หุ้น
ขึ้น
ขึ้น
ต้องดีกว่ามีนาเพราะว่ามีนามันลงมาแล้วแต่สิ่งสำคัญเมื่อ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
กี้พี่ มงคลมองภาพว่าต่างชาติจะซื้อเอาอธิบายมาเลยฮะ
ควรจะต้อง ควรจะต้องกลับเข้ามาซื้อครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าสองเดือนที่ผ่านมาเขาขายไปเยอะมากเราเริ่มเห็นสัญญาณการเข้ามาซื้อหุ้นในบางตัวที่เขาเคยขายแล้ว
ค่ะ
อย่างน้อยสุดเราบอกได้แล้วว่าฝรั่งซื้อน้อยลง
อืม
ไม่ขายน้อยลงนะครับขายน้อยลงแล้วก็มันแรงกดดันที่มีต่อตัวหุ้นเนี่ยมันจะน้อยลงอย่างเช่น
ค่ะ
KBank เนี่ยเขากลับมาซื้อน่าจะ สองสาม วันติดต่อกันแล้ว นะครับตัวที่ยังมีการขายอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็ยังอาจจะกดดันราคาต่ออย่างอย่างเช่น
อืม
ซี พี โอ อย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างแต่ว่าหลายๆตัวเนี่ยเริ่มกลับมาซื้อเริ่มเริ่มกลับมาซื้อแล้วครับอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาคน อาจจะเป็นไปได้ว่าฝรั่งตอนแรกผมคิดว่าฝรั่งรอบนี้ไม่มีทางชนะคนไทยแต่ไม่แน่นะผมว่าฝรั่งขายไปเยอะๆมากแล้วคนไทยไม่กล้าซื้อวอลลุ่มตลาดหายไปแบบนี้เนี่ยดีไม่ดีฝรั่งรอบนี้อาจจะกลับมาเป็นคนจุดพลุให้ตลาดนะครับก็จะไปซื้อคนแรกๆแล้วก็คนไทยก็วิ่งไล่ตาม
ค่ะ อืม
นะครับนี่คือการประมาณการดัชนีนะครับ
ค่ะ
อืมกลับผมอ่ะขอขอขอดูขอดูภาพ
อืม เอาภาพเลยดีวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าให้ผมมานั่งทำการบ้านเรื่องของงบไตรมาสที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเอาเอาเรื่องอะไรก่อนเอาเรื่องงบเอาเรื่องตลาดก่อนใช่ไหม
ใช่
เรื่องงบเลยก็ได้ค่ะ
อ่า เอางบเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแต่จริงๆแล้ว
โอเคใช่ไหมผมว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว
พี่มงคลได้ได้ยาวเลยนะไม่มีปัญหากราบผมเชิญเลย
โอ้ยาวยาวไงก็ได้แค่หกนาทีพี่เหรออ่ะโอเคครับ
ได้อีกได้อีก
ผม
ได้อีกได้อีกค่ะ
ได้อีกได้อีกวันนี้ตะลุมบอล mai น้องบอลไม่มาพวกผมยึดละ เชิญนะ
โอเคครับอ่ะผมเอาหน้าสรุปนะเผื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟังกัน
ค่ะ
มากคืองบไตรมาสที่หนึ่งที่อ่ะไตรมาสที่สี่ที่ออกมาเนี่ย นะครับ ก็ออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่างบต่ำกว่าตลาดคาดเยอะ แต่มีหุ้นบางตัวที่ก็ดีฮะที่ผมไฮไลท์อยู่ด้านด้านขวามือนะ
อืม
พวกนี้ดี ธุรกิจการเงินนะครับ
ค่ะ
ก็ดีตัวไหนที่ดีก็ไฮไลท์ไว้ ธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ตัวไหนที่ดีไฮไลท์ไว้นะครับ Origin Siri WHA พวกนี้ดี แล้วก็ธุรกิจที่เป็นภาคท่องเที่ยวเนี่ยก็
ค่ะ
เอ โอ ที นี่ไฮไลท์ในตัวที่ดีๆของสาม sector นี้
อืม
ซึ่งเป็นสาม sector ที่กำไรดี แล้วก็คาดหมายว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยยังคงเป็นสาม sector นี้ที่มีกำไรที่ดีอยู่
อืม
นะครับ กลุ่มการเงินอาจจะดูยากนิดนึง เพราะกลุ่มการเงินเนี่ยมันมี
อืม
ลูกผสมอยู่ในตัวเองเยอะ มีหลาย
ค่ะ
มีหลายเสา มีหลายสายพันธุ์อยู่ใน ในกลุ่มนี้ ทั้งเช่าซื้อรถ
อืม
ทั้งปล่อยกู้รายย่อย ทั้งบัตรเครดิตอยู่ในกลุ่มนี้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มการเงินอาจจะต้องเป็นกลุ่มที่ดี
ค่ะ
ที่ดูดีๆนะครับ ส่วนกลุ่มอสังหานี่ก็ผสมแค่สอง สอง สอง segment หลักๆ คือ นิคมอุตสาหกรรมกับตัวบ้านนะครับ REIT ไม่อยู่ในนี้นะครับ
อืม
REIT ไปตั้งกองไปอยู่อีก sector หนึ่งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสอง sector เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือนิคมดีทั้งคู่ครับ ส่วนท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่แล้วดีหมดนะครับ
อืม
กำไรไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยจบที่ประมาณแสนห้านะครับ ผมสรุปให้เลยนะครับ bullet นะ ใครอยากอ่านย้อนหลังก็ได้นะ
เยี่ยม
ค่ะ
ไตรมาสที่หนึ่งกำไรน่าจะใกล้เคียงกับไตรมาสที่สี่
อืม
แต่ลดลงจากไตรมาสที่หนึ่งปีที่แล้วแน่นอนฮะ เพราะว่าไตรมาสที่หนึ่งปีที่แล้วมันดีมาก คือ สองแสนห้าหมื่น ไม่มีทางถึงครับ
อืม
<laughs> ไม่มีทางถึงเพราะว่าอะไร
ค่ะ
หนึ่ง น้ำมันน่ะลดลงนะครับ หนึ่งน้ำมันลดลงนะครับ
ค่ะ
สองก็คือว่า เอฟ เอ็กซ์ gain ที่มีในไตรมาสที่สี่เยอะๆ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยจะไม่มี แล้วก็สามคือธุรกิจภาคส่งออกเนี่ยจะยังไม่ค่อยดี เราอาจจะได้ตัวบวกกลับมาก็คือ งบแบงค์น่าจะดีขึ้น
อืม
งบแบงค์เนี่ยไตรมาสที่สี่เนี่ยทำหายไปประมาณสัก หมื่นห้าพัน ล้าน น่าจะได้กลับนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามตัวที่ได้กลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับตัวที่เสียไป เพราะเนี่ยไตรมาสที่ที่หนึ่งเนี่ยงบอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มาก
อืม
แล้วก็ราคาหุ้นส่วนใหญ่ลงมาตามกำไร ดังนั้นผมคิดว่าราคาหุ้นไม่น่าลงต่อแล้ว
อืม
โอกาสขึ้นมีมากกว่า
ค่ะ
นะครับ อันที่สามคือมีธุรกิจบางอันดีขึ้นนะครับ
อืม
อย่างมีนัยยะสำคัญคือนิคมอุตสาหกรรมครับ จากการที่มาลงทุนในอุตสาหกรรมของ
อืม
อี วี เมื่อเช้าก็เห็นมีการ อี วี ของจีนมาเปิดตัวอีกรายหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ไม่รู้จะลงนิคมไหนนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่คือหุ้นบางตัวยังไม่ขึ้น
อืม
เอ็กซ์ ดี นะครับ เพราะฉะนั้นราคายังไม่ลง อย่างเช่นกลุ่มแบงก์ยังไม่ลง ไม่ลงมากนะครับ
อืม
อ่ะ นี่คือสี่ไฮไลท์ที่ควรจะทราบนะครับ คราวนี้ผมบอกแล้วว่าเข้ามาถึงเราจะพูดถึงภาพสรุปก่อน หุ้นที่น่าสนใจเนี่ยผมแยกเป็นสี่แบบ แบบที่หนึ่งอันนี้ธุรกิจดีโอเคมาก วาครับ ธุรกิจนิคมเนี่ยวาอมตะก็แล้วแต่แต่ว่าผมชอบวาเพราะว่า
อืม
วาเนี่ยเขาไม่ค่อยไม่ต้องมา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 สนใจปัญหาเรื่อง ธุรกิจเดิมคือพวกรถน้ำมันเหมือนเดิมไม่ต้องมาสนใจเพราะว่าเขาไม่ได้มีพอชั่นตรงนี้อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่แล้ว นี่ครับตัววานี่คือธุรกิจโอเคนะครับอันที่สองคือธุรกิจที่เคยถูกโควิดกระทบ นะครับแล้วก็มีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับคือ เอ โอ ที นะครับแล้วก็ ซี อาร์ ซี เอ โอ ที กลับมามีกำไรแล้วครับ ซี อาร์ ซี เนี่ยก็อีกตัวหนึ่งซึ่ง ซี อาร์ ซี เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูในบทวิเคราะห์ด้วยนะครับแล้วก็อันที่สามคืออันเนี้ย ราคาลงมาก็พอควร คิว หนึ่ง ควรจะดีขึ้นคือกลุ่มแบงค์ครับ ผมเลือกตัว KBank ขึ้นมา
อืม
อืม
สุดท้ายนะครับราคาลงมาลึกเหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ากำไรจะดีขึ้นหรือยังคือ เคซี
ค่ะ
อี ครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกให้สี่แบบทั้งหมดมีทั้งหมดห้าตัวนะครับสี่แบบก็ลองดูนะว่านี่คือนี่คือหุ้นที่เรียกว่าถ้าจะเล่นงบ
อืม
คิว หนึ่ง เนี่ยผมว่าลองดูในห้าตัวนี้ครับน่าจะมีตัวไหนที่เข้าวินอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับ
อืม
คราวนี้มาดู อันนี้ performance ของไตรมาสที่สี่นะครับซึ่งจะเห็นว่าไตรมาสที่สี่เนี่ย net profit margin ของตลาดตกลงมาเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็รายได้เองตกมานิดเดียวครับแต่ว่า
ค่ะ
net profit margin ตกมาเยอะมากๆแล้วก็
อืม
เอฟ เอ็กซ์ ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าไตรมาสที่สี่มี เอฟ เอ็กซ์ gain ตุนไว้ประมาณ ห้าหมื่น ล้าน เนี่ยครับ
อ๋อ
ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มีตัวนี้เพราะว่าไตรมาสที่หนึ่งค่าเงินบาทเราอ่ะนั้นก็ทรงๆไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ
อ่า
ดูตัวดูจากตัวเลขส่งออกเมื่อเมื่อวานนี้เราพบว่ามีอุตสาหกรรมที่ผมบอกว่าทำไมไตรมาสที่หนึ่งไม่ค่อยขี้เหร่เนี่ยพอดูภาคส่งออกเนี่ยเราจะพบว่าในภาคเกษตรนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปริมาณและราคาขายดีขึ้น มีธุรกิจบางอันที่ไม่ค่อยดีก็คืออาหารสัตว์เลี้ยงครับเราจะเห็นไหมครับว่าหุ้นพวกอาหารสัตว์เลี้ยงพวกอาหารหมาแมวเนี่ย
อืม ค่ะ
หุ้นลงกระจายเลยเพราะว่าตัวเลขส่งออกที่เขาพึ่งพิงอยู่มันชะลอตัวลงมาหลายเดือนแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็ยางพาราก็เหมือนกันก็ราคาลงมาแล้วนะครับ อุตสาหกรรมดีก็เกษตรเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรหลักๆของประเทศไทยดี อุตสาหกรรมอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่ารถยนต์อิเล็กทรอนิกส์นั้นมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากปัญหาหลายๆตัวนะครับเรื่อง
ค่ะ
supply chain อะไรพวกนี้เนี่ยเพราะตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเรามองเห็นตัวเลขส่งออกที่เรารายงานเมื่อวานแล้วเนี่ยเราจะพบว่า ภาคส่งออกเรา ดีขึ้นแม้ว่าจะติดลบ
อืม
สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ว่าดีขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมาครับอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ว่ามันไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับคราวนี้จากบทวิเคราะห์ของตัว ดาโอที่ออกไปนะครับในเรื่องของการทำ preview งบนะครับซึ่งตอนนี้ผมดึงมาให้ดูตัวหนึ่งคือ ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซีเป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
อืม
นะครับแล้วกำไรเริ่มดีไตรมาสที่หนึ่งนะครับคิดว่าโตถึงประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนเลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ในรายละเอียดของ
ค่ะ
ตัวกำไรแล้วเนี่ยธุรกิจที่อยู่ในประเทศดีหมด นะครับจะไปเสียก็แค่ตัวเวียดนามนะครับที่ demand ยังไม่กลับมา
อืม
outlook ปีนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าในธุรกิจเขามีการฟื้นตัวเนื่องจากว่าตอนนี้ห้างเปิดแล้วด้วยนะครับแล้วแถมอีกนานเขาจะมีห้างใหม่ด้วยนะครับนี่คือตัวโครงสร้างกำไรเขา
อืม
margin เองนั้นก็ถือไม่ไม่ได้ขี้เล็กขี้เหร่แล้วนะฮะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับตัวไตรมาสที่สี่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ปีก่อนประมาณสัก ของปีสองสามเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ไม่ไม่ได้แย่อะไรนะครับ margin ยังถือ gross profit margin เนี่ยถือว่าค่อนข้างดี net profit margin ก็ สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเค แล้วก็เนี่ยที่ผมพูดถึงว่ากำไรของเขาเนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะฮะกล่องแดงนั้นคือกล่องที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสองช่วงครับคือช่วงแรกคือตอนปีสองสิบแล้วช่วงที่สองคือประมาณไตรมาสที่สามปีสองหนึ่งซึ่งเห็นไหมครับว่าตอนนี้กำไรของแต่ละไตรมาสของเขาออกมาเนี่ยดีหมดนะครับโดยเฉพาะไตรมาสล่าสุดเนี่ยกำไรถึง
ค่ะ อืม
สามพัน กว่าล้านนะครับนี่คือนี่คือตัว ผลประกอบการของ ซี อาร์ ซี ฮะให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามองว่า อ่านี่คือภาพสรุปของไตรมาสที่หนึ่งนะครับ
อืม
อืมครับผมอ่ะดูเชิงกราฟกันหน่อย
จบ
ค่ะ
เอาตัวไหนดีอะไรทีละตัวนะ
เลือกเลือกมาเลยฮะพี่มงคลฮะสี่ตัวนี้เนี่ยเอ่อเอาเอาสักสี่ตัวผมไม่ให้เลือกอะลุยเลยสี่ห้าตัวเชิญฮะ
อ่ะสี่ตัวผมไม่ผมจำไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวผมไล่
ดับดับเบิลยู
สี่
เอช เอ ก่อน
ดับเบิลยู เอช เอ ก่อนก็ได้ค่ะ
อาร์ดับเบิลยู เอช เอ ก่อนฮะ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยผมคาดว่าคาดว่าราคาหุ้นน่าจะมี new high ครับ หมายถึงว่า new high เนี่ยในช่วงนี้นะผมไม่แน่เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอ่า high ของตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยอยู่ประมาณนั่นแหละประมาณก่อนโควิดเนี่ยคือ สี่บาทแปดสิบ ผมเชื่อว่ามีโอกาสจะขึ้นไปแตะ
ค่ะ
สี่บาทแปดสิบ อีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับนี่คือนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองก็คือ ตัว KBank ก็แล้วกัน นะครับ KBank เองเนี่ยราคาก็ถือว่าอันนี้เป็น week นะ KBank ถ้าดูจาก day เนี่ยภาพ day เนี่ยราคาลงมาลึกจากหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าลงมาเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าแล้วก็เด้งขึ้นมาผมมองว่าด้วยผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งนี่น่าจะออกมาเนี่ยไม่มันน่าจะดีกว่าไตรมาสที่สี่
ค่ะ
นะครับราคาลงมาลึกแล้วก็ความกังวลเรื่องของแบงค์หายไปผมว่าหน้า
อืม
KBank น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวถัดมาเนี่ย
เอ โอ ที ก็ได้ค่ะ
เอ โอ ที ความจำสั้นละเริ่มแล้ว นะครับอ่า
<laughs>
เอ โอ ที เนี่ยนะครับ เอ โอ ที เองเนี่ยโดยสมมติฐานจริงๆจากเรื่องของกำไรที่จะมี New High นะครับ เอ โอ ที จะเป็นหนึ่งในหุ้นไม่กี่ตัวนะครับที่หลังจากผ่านโควิด สิบเก้า ไปแล้วกำไรจะมี New High เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดนะครับ
ค่ะ
เอ โอ ที คือหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นจริงๆอ่ะต้องเข้าไปอยู่ในโซนไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า บาท
อืม
ผมมองไปอีกตัวนึงนะครับที่ เอ โอ ที เนี่ยน่าจะดีงบรายงานออกมาก็ถือว่าจะเป็นบวกด้วยนะครับ
ค่ะ
พี อาร์ ซี
ซีอาร์ซี
นะครับแม้ว่าใจตุ้มๆต่อมๆจากการไปลงทุนในเวียดนามเพิ่ม แต่ว่าผมมองว่า ซี อาร์ ซี เนี่ยเป็นตัวแทนของ domestic play consumption ในกลุ่มลูกค้ากลางบนที่มีกำลังซื้อที่ดีมันผมมองว่า
ค่ะ
ซี อาร์ ซี เนี่ยเป็นตัวหนึ่งครับที่น่าจะยังดีอยู่นะครับก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว
อืม เค ซี อี
เค ซี อี นะครับ เพราะว่าเพิ่งทำสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เอง เลยยังจำหุ้นไม่ได้
อืม
เค ซี อี นะครับ ก็ราคาถึงแม้จะดูอ่อนเปลี้ยหลังจากที่เคยขึ้นไป ห้าสิบ เกือบหกสิบ บาทแล้วเนี่ย ผมมองว่าจังหวะนี้เนี่ยจีนเนี่ยแม้ว่าตัวเลขไม่สวย แต่ว่าปัญหา supply chain ในตลาดโลกเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับผมว่าราคาจังหวะ
อืม
สี่สิบห้า บาทเนี่ยน่าเก็บครับตัวนี้
ค่ะ
แม้ว่ากำไรจะไม่ชัดเจนว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า เพราะว่ายังมีปัญหาเรื่องจีนอยู่ เรื่องยูเครนอยู่ แต่ผมเชื่อว่าราคาหุ้นระดับ สี่สิบห้า บาทเนี่ยน่าสนใจครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราก็ตั้งเล่นกันที่
อืม
สี่สิบห้า บาทนี่แหละนะครับ ผมว่าน่าสะสมฮะ นี่คือ ห้า ตัวของหุ้นในชุดนี้ฮะ ตัว เค ซี อี เนี่ยผมว่าน่าจะกลับไปเห็น ห้าสิบ บาทบวกๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
อืม
นี่คือห้า ตัวที่เราชอบครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับเอาละเอ๊ะเมื่อกี้ KBank ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
KBank ครับ เอ๊ะ ไปแล้วฮะ KBank ไปแล้ว
อ่ะครับ
KBank หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ
ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะนะครับวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมน้องบีถามได้
ขอ คำถามจากทางบ้านสุดท้ายนิดนึงได้ไหมคะพี่มงคลคอมเซเว่นค่ะทุน
ครับ
สามสิบจุดห้า บาทกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะ
เอ่อ คอมเซเว่นเนี่ย ผมว่าตอนนี้ผมเห็นโปรโปรหนึ่งของของ Advance นะนะ ผมไม่ค่อยสบายใจนะ ไอ้โปร iPhone เนี่ย ผมกลัวจ้างไอ้ยอดขายผ่านร้านจะหายนะครับโปรแบบนั้นนะ
ตัวเช่าใช่ไหมคะ
<laughs> เช่าอ่ะนะ อันนั้นนะ ผมว่ากลัวจะหายจัง อ่ะ เอาเป็นว่า คอมเซเว่น ก็ผมว่าตอนนี้ราคาก็คง sideway ทุน ทุนกับตลาดใกล้เคียงกันฮะ ผมว่าทุนกับตลาดใกล้เคียงกันน่ะ เราจะถือหุ้นได้ลำบาก เอาเป็นว่ารอบนี้เนี่ย
อืม
ตลาดตอนนี้ถือว่าควรจะดีขึ้น รอบนี้อาจจะเห็นได้ สามสิบสอง ก็ไป ไป ไปหาจังหวะคัดกันตรงนั้นก็แล้ว ไปจัง ไปหาจังหวะขายทำกำไรกันตรงนั้นก็แล้วกันนะครับ สามสิบสอง บาทครับ
อืมค่ะพี่มงคลคะมีนักลงทุนถามถึงตัว เค ซี อี อีกนิดนึงค่ะว่าถ้างบไตรมาสหนึ่งออกมาไม่ดีเนี่ยควรจะรอก่อนหรือเปล่าคะ
งบไตรมาสที่หนึ่ง อ่า ถึงจะรอเนี่ย เค ซี อี เองราคามันอยู่ในทรงที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ จะรอ จะรอก็ได้ฮะ ผมว่าไม่ได้ ไม่ เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นตัวเดียวที่มีความกังขาในเรื่องงบอยู่
อืม
จะรอก็ได้ฮะ แต่รอยังก็ตาม ผมว่ามันโซนซื้อก็อยู่ในโซน สี่สิบสอง สี่สิบสาม บาทนี่แหละ
อืม
นะครับ จะรอตรงนั้นก็ได้ครับ
ค่ะก็รอก่อนก็ได้
ครับ ครับ
ครับ
มีอะไรไหมคะพี่แจ๊บครั้งนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะฮะ ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคลครับ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ